โอกาสครั้งใหม่ในการร่วมฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เรียนรู้กระบวนการคิดและวิธีการทำงานแบบลงสนามจริง ด้วยความร่วมมือจากสตูดิโอหลากหลายสาขา ทั้งเทคโนโลยีดิจิทัล ภาพยนตร์โฆษณา หรือการออกแบบ เปิดพื้นที่ในการฝึกทักษะและค้นพบความถนัดของตัวเอง เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมก่อนก้าวเข้าสู่โลกของการทำงานในอนาคต Creative Workshop Design Process ออกแบบอย่างไรไม่ให้โดนล้มแบบ โดย TCDC ร่วมเรียนรู้กระบวนการออกแบบให้เข้าใจง่ายๆ บนโจทย์ใกล้ตัว เพื่อทำความเข้าใจลำดับวิธีคิด การวางแผน การวิเคราะห์ข้อมูล การออกแบบ จนถึงการทดสอบต้นแบบ เพื่อก้าวสู่การเป็นนักออกแบบที่มีประสิทธิภาพในอนาคต
ค่ะก็วันนี้มาบรรยายหัวข้อเรื่อง Design Process นะคะให้กับน้องๆ นิสิตนักศึกษาจากมหาลัยต่างๆ ก็ จริงๆทำเวิร์กช็อปนี้ขึ้นมาเพราะว่าจากประสบการณ์ที่เห็นมานิสิตนักศึกษาหลายคนมักจะข้ามขั้นตอนของ Design Process ไปที่สำคัญที่สุดก็คือ Exploration คือการทำ Research ที่ทุกคนเข้าใจกันนั่นแหละว่ามันคืองานวิจัยการ Research ต่างๆ ทุกคนจะมองข้ามไปเพราะคิดว่ามันไม่สำคัญมันไม่จำเป็นหรือเปล่า แล้วก็มันดูเป็นเรื่องที่ยากเกินกว่านักออกแบบจะทำแต่จริงๆแล้วมันเป็นจุดสำคัญมากๆที่ทำให้เราได้โจทย์ที่ถูกต้องและนำมาสู่งานดีไซน์ที่ถูกต้องค่ะ ก็วิธีการทำงานวันนี้ก็คือจะให้ลองเรียนรู้กระบวนการ Design Process อย่างคร่าวๆและรวดเร็วจากการใช้โจทย์ง่ายๆค่ะคือการออกแบบแก้วกาแฟที่มันใช้แล้วทิ้งเนี่ยแหละทำยังไง ก็มาลองทำกันจริงๆ ลองออกแบบจริงๆ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็จะได้เห็น Design Process ฉบับย่อ แล้วก็จะพอเข้าใจว่าจุดบอดมันอยู่ตรงไหนบ้างค่ะ จริงๆ ตอนนี้ในห้องมีทั้ง Product ใช่ปะแล้วก็มีสายกราฟิก ซึ่ง 2 อันเนี้ย เห็นปะคะว่าเวลาทำงานออกไปจบออกไปอ่ะทุกคนทำงานไม่ใช่ศิลปิน ไม่ใช่ artist ไม่ใช่คนที่ออกแบบ เพื่อตัวเองอ่ะเรากำลังออกแบบยิ่งคนที่ทำ Product และเว็บไซต์อ่ะออกแบบเพื่อให้ User มาใช้ให้คนมาใช้ ทีนี้สิ่งที่พี่เจอคือพี่ก็เป็นโอเคพี่ทำงาน TCDC และอีก part หนึ่งพี่ก็เป็นอาจารย์พิเศษ อยู่ที่จุฬาเหมือนกัน ทีนี้และก็เป็นอาจารย์พิเศษตามมหาลัยอื่น ๆ อีก แบบเป็นวิทยากรพิเศษแหละพวกนี้ดีกว่า สิ่งที่เจอมาก็คือ ทุกคนนิสิตนักศึกษาที่เรียนมาจะเข้าใจ Design Process ไม่ตรงกันเลย ไอคนที่เรียน Product เนี่ยก็จะเข้าใจ Design Process ไม่เหมือนกันในแต่ละที่ก็บางคนเข้าใจว่า Design Process คือออกแบบยังไงจะใช้คอนเซปต์อะไรดี ส่วนใหญ่ที่พี่เจอก็จะเป็นแบบคอนเซปต์นู่นคอนเซปต์นี้คอนเซปต์นั้น ไอเนี่ยแหละคือตัวที่ทำที่พี่ใช้คำว่าโดนล้มแบบอะคือถ้าเราไปแล้วมีแต่คอนเซปต์อะค่ะพูดแบบว่าคอนเซปต์มาจากมด มาจากนู่นมาจากนี่ สิ่งที่มา support ให้เราทำสร้าง product สิ่งนั้นขึ้นมามันไม่มีเลยอะ มันไม่มีข้อมูลมา support ใดๆ ว่าทำไมต้องคอนเซปต์นี้ทำไมต้องคอนเซปต์นั้น แล้วจะขายแต่ของ สวยงามเฉยๆหรอหรืออะไร สิ่งที่ต้องระวังที่สุดในการทำงานออกแบบก็คือ ออกแบบมันเราอยากสร้างอะไรขึ้นมาก็สร้างได้ แต่ไม่อยากให้สร้างของที่ เป็นของที่ไม่ได้ใช้งานอ่ะพูดง่ายๆทีนี้เราจะมาเรียนกันว่าวันนี้จะมาเรียนรู้ว่าเราจะทำยังไงด้วย process อะไรที่ทำให้เราสามารถออกแบบของแล้วมันตรงโจทย์ได้โจทย์ที่ดีได้นะคะ เดี๋ยวพี่มีแก้วอันนี้เป็นงานเดี่ยวนะพี่มีแก้วคนละใบ พี่มีโจทย์ให้ก็คือว่า มีเวลาให้10 นาที อุปกรณ์อันน้อยนิดที่อยู่ตรงหน้าเรามีทั้ง กระดาษกาวกรรไกรต่างๆ พี่จะให้โจทย์ก็คือ ต่อไปเนี่ยทุกคนจะเป็นออกไปเป็น product designer เป็นเว็บไซต์ตอนนี้ web designer ขอให้ทำตัวเป็น product designer ก่อน พี่เป็นมีโจทย์ก็คือทุกคนจะได้แก้วเป็นคนละใบเป็นแก้วหน้าตาแบบนี้แก้วกระดาษพี่เป็นลูกค้าของพวกเรานะคะเป็นลูกค้าพี่เป็นเจ้าของโรงงานทำแก้วกระดาษนี้และพี่จ้างทุกคน9คนนี้เข้ามาทำงานและให้โจทย์ว่าพี่จะทำแก้วกระดาษแบบใหม่เนี่ย ไปขายจะส่งออกอะตอนนี้ขายแค่ในประเทศจะส่งออกขอให้ดีไซเนอร์ที่จ้างมาทั้งหมด9คนนี้ช่วยออกแบบแก้วสำหรับส่งออกให้หน่อย ด้วยอะไรก็ได้10 นาทีนะ คนละใบ ไม่ต้องสเก็ตทำเลย โอเค ขอให้ทุกคนวางกาวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะไล่มาตั้งแต่คนสุดท้ายไหนเล่าให้ฟังเร็วๆภายใน30 วิว่า เราทำอะไรใหม่บ้าง 1 2 3
คือจะออกแบบเกี่ยวกับ ให้สไตล์ที่ออกหวานๆความรักอะค่ะ
ค่ะ
เป็นสีชมพูตอนนี้ก็จะทำเป็นรูปหัวใจค่ะแต่ว่าทำไม่ทัน
โอเค ทำไมถึงต้องทำเป็นความรักด้วย
ก็ เพราะว่าการดื่มกาแฟได้อย่างเงี้ยบางครั้งถ้าเกิดแบบเป็นกิจกรรมยามเช้าของ บางคนนะคะ จะต้องอยู่กับคนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงใกล้กัน
โอเคอ่ะคนต่อไป
ติ๊บดึงหูอันเนี้ยออกมาแล้วติ๊บกำลังจะสานมันขึ้นมา
ค่ะ กำลังจะอะไรขึ้นมานะ
สานค่ะสานเป็นตัวข้างล่าง
สาร ค่ะ
เพื่อให้มันจับถนัดค่ะแล้วก็เป็นอันนั้นนะคะ
โอเคค่ะ
ของพิมอยากได้เป็นแก้วกาแฟแบบที่มันเป็นสำเร็จรูปอะค่ะแค่เปิดตรงนี้แล้วกดลงไปแล้วก็ใส่น้ำร้อนได้เลยมันก็เหมือนแบบอยากจะทำที่พัก ที่คน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
คือเปิดมาคือมีกาแฟอยู่ในนั้นเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ ผมทำให้มันแบนครับ จะได้ขนส่งได้เยอะ
แล้วตอนนี้ขนส่งได้น้อยยังไงอะเพราะมันซ้อนกันอยู่
ๆก็ มันเป็นแผ่นเป็นแบนครับน่าจะได้
ก็จะได้น้อยกว่าโอเคได้ค่ะ
ครับ คอนเซ็ปต์ผมจะทำให้มันดูสนุกสนานโดยเน้นสีสัน เพราะว่าตอนเช้าเพราะว่าสีถ้วยมันขาวจืดชืดมาก
อืม อือฮึ
ก็เลยจะเน้นสีสันให้มันดูสนุก
โอเค
ให้มันน่าใช้
ค่ะ
ผมว่าแบบเดิมมันดีอยู่แล้วครับก็แค่แต่ว่าเพิ่มแบบเหมือนระดับน้ำข้างในแล้วก็ฝาครอบเวลากินแบบอุบิเหตุอะไรเงี้ยครับไม่ได้แบบเลอะเทอะ
โอเค ได้ค่ะ
ตอนแรกกะว่าจะตัดเป็นไอ้นี่แต่มันทำไม่ทันหรือว่า
แต่เป็นไอไหน
เป็นแบบเป็นแหลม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 อะ
เพื่อ
แบบ เออจะได้แบบเวลากินแล้วแบบจะได้แบบมีอย่างอื่นมาแบบกลบบ้างอะไรเงี้ยสนุก
แบบได้
หลบให้เจ็บปาก
เออ
<laughs> โอเค
ก็เหมือนที่เพื่อนบอกอะครับคือทำให้แบนลงเพื่อลดปริมาณอากาศในแก้วขนส่งได้มากขึ้นแล้วก็เอาหูออกใช้เป็นฉนวนความร้อนแทน
อ่าฮะ ไอสีม่วงๆคือเป็นฉนวน
ความร้อน
โอเค
ลดน้ำหนักลงไป
โอเคได้ค่ะ
ก็แก้วรูปทรงเดิมดีแหละแต่ว่าแค่เอาหูออกเพราะว่าความจริงแล้วถ้าพูดถึงในการใช้ของ user คือมันเกะกะแล้วก็ไม่ได้
อือฮึ
มีประโยชน์เท่าไหร่ก็เลยเปลี่ยนเป็นว่าคือแค่เปลี่ยน texture ของแก้วตรงจับแค่ส่วนหนึ่งที่มือจับแค่นี้เปลี่ยนเป็นฉนวนกันความร้อนหรือว่าเป็น material
อือฮึ อืม อ่าฮะ
อื่นที่สามารถ เก็บความร้อนได้ดีกว่า
โอเค ขอบคุณทุกคนมาก อย่างเงี้ยเห็นป่ะคะ แค่9คนน่ะ มีมุมมองไม่เหมือนกันละ บางคนบางกลุ่มก็เน้นไปเรื่อง เฮ้ยทำยังไงให้แก้วมันดูมีสีสัน มีลวดลายมากขึ้น บางคนนึกถึงตอนขนส่ง บางคนนึกถึงตอนใช้งาน บางคนนึกถึงอะไรอีกอะ กิมมิคในการแทนที่จะกินสบายๆไม่ชอบ ต้องกินแล้วแบบให้มันเจ็บปากบ้างอะไรเงี้ย คือโอเค มันมีหลายวิธีทางที่เราจะ approach เข้าไปใช่ป่ะคะ ทีนี้พี่ในฐานะเจ้าของบริษัท ถามว่าพี่จะซื้อไอเดียใครมากที่สุด ที่ผ่านมา พี่ยังไม่ซื้อไอเดียใครเลย เพราะว่า ไม่มีใครถามพี่เลยสักคนน่ะ ว่าพี่ต้องการขาย อะไร ขายที่ไหน ส่งออกไปประเทศอะไร ลาว เขมร พม่า อเมริกา ยุโรป จีน ญี่ปุ่น แต่ละที่ไม่เหมือนกันเลยอะ ไม่เพราะฉะนั้นพี่ไม่รู้ว่าพี่จ้างดีไซเนอร์คนนี้มา แล้วจะทำให้ยอดขายพี่ดีขึ้นหรือตกต่ำลงก็ไม่รู้ เพราะว่าเราไม่มีอะไรมาการันตีพี่ได้เลยว่าทำตามผมทำหนูสิคะ แล้วยอดขายจะดีขึ้น นี่คือสิ่งที่เราออกไปข้างนอกแล้วเราจะเจออะเราออกไปเราอาจจะไม่ มันจะไม่เหมือนตอนเรียน ตอนเรียนเนี่ยมันคิดฟุ้งให้สุดใช่ปะคอนเซปต์อะไรไปแรงที่สุด แต่ว่าเวลาเราทำงานจริง เราจะรู้ได้ไงว่า 1 เจ้าของโรงงานอยากได้อะไร 2 แล้วเจ้าของโรงงานคนเนี้ย เขาจะไปขายที่ไหน เจ้าของโรงงานอยากได้อะไรคิดไม่ยากค่ะ คิดแค่ว่า เจ้าของโรงงานทุกคน เจ้าของบริษัททุกคนจะอยากได้เงินมากที่สุดอยู่ละ จะทำยังไงให้เขามั่นใจได้ว่าถ้าเชื่อเราแล้วเนี่ย แล้วเขาจะได้เงินมา สรุปทั้งหมดในวันนี้มันมีอะไรบ้าง จริงๆแล้วเราเข้ามาเราเป็นนักออกแบบใช่ป่ะคะเราเรียนดีไซน์นั่นแหละ ทีนี้หลายคนน่ะทั้งที่แบบเรียนมาสักพักนึงแล้วนะ ปี2แล้วใช่ป่ะ หลายคนยังมีหน้าตาดีไซเนอร์เป็นแบบนี้อยู่อะ แบบ เฮ้ยฉันจะต้องเก๋ไก๋กว่าชาวบ้านฉันจะต้องคือนึกออกไหมมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ดูแบบประหลาดประหลาดแต่จริงๆแล้วดีไซเนอร์มันไม่ได้ เป็น character แบบนี้ทุกคนอะอันนี้มันคือแบบครีเอทีฟมันคือ artist มันคืออะไรก็ได้ตั้งหลายอย่างซึ่งไม่จำเป็นว่าดีไซเนอร์ต้องมี character แบบนี้หรอกนะ ดีไซเนอร์กับ artist ไม่เหมือนกัน คนเมื่อกี้แต่ละคนมันดูเป็นศิลปินมาก คือนักร้องนักร้องดังๆ นักร้องอะไรเงี้ย คือเขาอย่างนั้นน่ะคือศิลปิน คือขายความเป็นตัวตน ขายความเป็นตัวเอง แต่ว่ามันใช่ว่าคนที่เรียนออกแบบทุกคนจะโตไปเป็น คนแบบนั้นได้ คนแบบนั้นเป็นได้ก็ดีค่ะ เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วเขาขายตัวเองได้ แต่คิดดูนี่คนเรียนปีนึงจบมาเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนน่ะ จะให้มี character ทุกคนแล้วเลี้ยงชีพได้ด้วยตัวเองแบบนั้นน่ะ มันยากอ่ะ ทีนี้ดีไซเนอร์เนี่ย มันก็ไม่ใช่คนแบบนั้น มันก็ไม่ได้มาขายที่ตัวเอง เพราะฉะนั้นดีไซเนอร์ไม่ใช่ศิลปินแน่นอน ทุกคนนะทุกคนเข้าใจอยู่แล้วแหละ ทีนี้คำว่าดีไซน์ที่เราเรียนกันมาตั้งนานแล้วอะค่ะ อยากรู้ว่า แล้ว เราคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ที่เราเรียนอะ เราใช้ดีไซน์ในเลเวลไหนอยู่ ไหนลองตอบหน่อยอยากรู้ เลเวลไหนเลเวลไหน
สอง process
อะไรนะอะไรนะ
process
process ใช้แล้วมีเวลาทำงานมี process ยังไงบ้างคะ ถึงกับไอ
ก็มีการคิด
Research
research ทำ mind map อะไรเงี้ย
โอเค
Mood board เอ้ยสเก็ตก่อน mood board sketch
Mood board sketch เก็บ research นั่นแหละคือ point สำคัญที่พี่จะอธิบายต่อไปนะ Design Process นะ จริงๆ แล้วบางคนจะคิดว่า เฮ้ย ฉันน่ะใช้ Design Process แล้ว แต่เดี๋ยวฟังจบจะเริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย ฉันใช้ปะวะ เดี๋ยวลองดู อันนี้คือภาพ ง่ายๆ abstract ให้ดูวิธีการใช้ process ในการแก้ปัญหาของมนุษย์ทั่วไป เขาจะแก้แบบนี้เลือกทางง่ายสุดก่อน ทำเนี้ยแหละ แต่สุดท้ายจะไปยุ่งเหยิงมากเลย จะแก้ปัญหาไม่ได้ เป็นแบบนี้เสมอ คนจะเลือก research ในสิ่งที่อยู่รอบตัว อยู่ใกล้ๆ รอบโต๊ะหาข้อมูลได้ ไอเนี้ยแหละถูกแล้ว มา present อาจารย์เลย ส่งนี่คือ brief ที่เราจะทำนี่คือโจทย์ที่เราได้ สุดท้ายจะมาเจอปัญหาโดนพังล้มกลับไปตอนท้ายเนี่ยแหละ เพราะ research ที่เราทำมา มันไม่ปึกพอเลย ทั้งที่เราคิดว่ามันดีแล้ว เพราะอะไร Design Process มันคือแบบนี้ค่ะ คือการกลับด้าน คือการยอมปวดหัวหน่อยตอนต้น แต่ว่าเราต้องวางแผนในการปวดหัวให้มันน้อยที่สุด ถ้าเราวางแผนได้ดี โจทย์ที่ได้มันจะชัดเจนและมันจะถูกต้อง ให้ตายยังไงก็ไม่มีทางโดนล้มแบบแน่นอน เพราะเรามีข้อมูลปึกมากที่อาจารย์ถามมา เราตบอาจารย์กลับได้อะว่าเรามีข้อมูลปึกพอนะ Process มันแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนก็คือ 1 exploration 2 creation 3 implementation เห็นป่าวว่ามันเป็น loop สี่เหลี่ยม เอียงๆ มันคือการบานออกแล้วก็หุบเข้ามา ไอ้บานออกเนี่ยมันคือการเก็บข้อมูลค่ะขั้นแรก exploration ช่วงบานออกครึ่งแรกเนี่ยมันคือการเก็บข้อมูลให้เยอะที่สุด ส่วนตอนที่มันหุบลงมา มันคือการ analyze ข้อมูลแล้วก็จัดระเบียบข้อมูล นี่คือช่วงที่นิสิตนักศึกษาจะตายเสมอตายไปเลยอะ่ะ เพราะว่า research ยังไงเคยเจอปัญหาปะ research ยังไง ไม่รู้จะวางแผน research ยังไงพูดง่ายๆ บางทีอาจารย์บอกว่าไปเลยเนี่ยลงไปคุยกับ user ไอ้เราก็เดินลงไปเลยอะ่ะ โดยที่ไปถามอะไรก็ไม่รู้ไปถามแบบ เป็นไงคะใช้จะออกแบบแก้วนี้ ใช้แก้วนี้ชอบไหมสมมุติพี่ตอบ เออชอบค่ะ อ๋อโอเคขอบคุณค่ะนึกออกปะแล้วก็ไปถามเรื่องอื่น แล้วดินสอนี้เป็นไงบ้างคะเขียนดีไหมเออก็ดีนะคะไม่มีปัญหาโอเคขอบคุณค่ะนึกออกปะมันไม่ได้ประเด็นอะไรเลยอะเราไม่มีการวางแผนในการถาม และเราไม่มีเทคนิคในการถามด้วยหนึ่งคนใช้อ่ะไม่รู้หรอกว่าฉันอยากได้อะไร ถ้ารู้ มันก็ไปออกแบบเองแล้วอะนึกออกปะ iPhone ครั้งแรกโหนี่คือเรื่องเคสธรรมดามาก iPhone ไม่มีใครเคยบอกว่าฉันอยากได้โทรศัพท์ไม่มีปุ่มอะแต่ทำไม iPhone ถึงมีสิ่งสิ่งนี้ขึ้นมาได้ เขาคงไม่เดินไปถามหรอกว่าอยากได้โทรศัพท์แบบไหน มันไม่มีคนบอกได้นะคะเขาได้จาก insight ต่างๆของคนว่าไอแต่ละอย่างที่คนทำเนี่ยเขาสังเกตพฤติกรรมมาแล้วมาดูว่าเฮ้ยมันใช้ได้ยังไง แล้วมันมีจุดอะไรที่มันดึงขึ้นมาเป็นโจทย์ได้ exploration เนี่ยแหละทุกคนฟังเรา get แต่ทำจริงๆอ่ะมันไม่ง่าย creation เป็นขั้นตอนที่นักออกแบบทุกคนที่เชื่อว่ามันไม่ยากเลย ทุกคนสามารถออกแบบได้อยู่แล้ว ทุกคนเรียนมาในมหาลัยมันทำได้อยู่แล้วแหละความ creative เจออยู่ทุกวัน มีบานออกหุบเข้าหุบเข้าเหมือนกัน บานออกคือการแตกไอเดียออกมาเยอะที่สุด การหุบเข้าลงมาก็คือการเลือก เคยเจอปัญหาป่ะมีไอเดียเป็นร้อย เคยเจอด้วยบางคนแบบเฮ้ยหนูไม่เคยเจอเพราะคิดอะไรไม่เคยออกเลย บางคนมีไอเดียเป็นร้อย200 300แต่เลือกไม่ได้ว่าอะไรดีที่สุดนึกออกไหมมันมีแบบนั้นอยู่นะ แล้วก็เลือกเองแล้วกันว่าเนี้ยฉันชอบ จริง ๆ มันมี tools อยู่ว่ามันควรจะเลือกยังไง แล้วก็พอมันเลือกได้แล้ว implementation คือที่พี่บอกเมื่อกี้แหละว่าเอาไป implement ยังไง ที่จะได้เอามาแล้วมา develop พัฒนาต่อได้ มันมี 3 process เนี้ยมันก็อาจจะวน loop กลับไปก็ได้แบบ บางทีมาทำ creation เรารู้สึกว่า เฮ้ย ข้อมูลที่เราได้มาได้โจทย์มา มันมีจุดที่น่าสนใจอีก กลับไปทำ exploration ใหม่ ก็ไม่ผิด วิธีการของ Design Process ไม่จำเป็นต้องเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ มันถอยหลังกลับได้ ซึ่งถอยหลังกลับไม่ใช่เรื่องที่ผิด